สวัสดีครับ พบกับวิดีโอสาธิตการพัฒนาแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android ตอนที่ 20 กับผมยุทธนาแม่นผลนะฮะ วันนี้เราจะมาทำงานในส่วนของ ข้อสอบต่อ นะฮะแบบทดสอบ คราวที่แล้วนะฮะเราสร้าง choice ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะปัญหาของเราก็คือ เราจะข้ามไปยังข้อต่อไปได้อย่างไรก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูมาทบทวนกันก่อนนะว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เมื่อเราเปิด โปรแกรมมานะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอแรกนะเป็น Start Quiz Screen ก่อนนะเมื่อเราคลิก ที่ปุ่มเริ่มทำแบบทดสอบ ซึ่งก็คือ ชุด บล็อกตัวนี้ทั้งหมดนะก็จะให้ ซ่อนตัว Start Quiz Screen แล้วก็ให้ Quiz Screen ซึ่งเป็น ชุดของแบบทดสอบมาปรากฏ ส่วน Quiz End Quiz Screen นะก็ ให้ซ่อนไปนะครับ แล้วก็ เรียกใช้ procedure Gen Quiz ซึ่งเรา สร้าง คำถามแล้วก็ตัวเลือกไปนะ นี่คืองานที่เราทำคราวที่แล้วนะเมื่อเรา คลิก นะครับ ก็จะทำการซ่อน นะแสดงตัวหน้าจอนี้แล้วก็ หน้าจอสรุปก็ยังไม่ได้แสดงนะแล้วก็ทำการเรียก ข้อสอบมาโชว์นะ quiz label ตรงนี้นะ แล้วก็ช้อยตัว A B C D นะครับ ก็จะปรากฏเป็นดอเด็ก จอจานกอไก่ต่อเต่า ครับ ทีนี้เมื่อเรา เลือกนะโดยปกติแล้วเราเลือกเนี่ยนะครับ เราจะต้องมันจะข้ามไปยังข้อต่อไปถูกไหมฮะ เราจะทำได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรา จัดระเบียบ เราอีกนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับชุดของ quiz label ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ จะเป็นชุดของข้อที่ 1 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราสร้าง procedure ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเพื่อ กำหนดว่าตรงนี้เป็น ข้อที่ 1 นะ เราตั้งชื่อว่าเป็น quiz quiz number 1 เป็นข้อสอบข้อที่ 1 ครับ ข้อสอบข้อที่ 1นะ ทีนี้ เดี๋ยวผมลอง copy ดูก่อน copy ได้ไหมนะ quiz number 2 เป็นข้อที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปแก้ ข้อความตัวนี้อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ three มี4ข้อนะครับ มาผิด อีกตัวหนึ่ง number 4ครับ เรียบร้อยนะฮะก็จะมีข้อ 1 2 3 4 เราจะข้ามไปได้อย่างไร นะเมื่อเราเรียกฟังก์ชัน genQuiz ขึ้นมาเราจะต้องมี ตัวที่มาเช็คว่า ขณะนี้เราอยู่ข้อที่เท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง define ตัวแปรเข้ามาตัวหนึ่งไว้เก็บค่าข้อที่นะครับเราก็ใส่คำว่า quiz number แล้วกัน quiz number ครับให้มี เป็น1ก็แล้วกัน นะครับ quiz number เป็น1ก็คือให้ ข้อนะครับข้อที่เนี่ยนะครับเป็นข้อที่1ก่อน ครับเมื่อเปิดโปรแกรมมาครั้งแรก เสร็จแล้วตัว gen quiz นะฮะ ตัว gen quiz เองเนี่ยนะครับเมื่อ พบกับข้อแรกให้ทำ ช้อยตัวที่1ใช่ไหมครับเราก็ เอาละเราก็มาที่ control คลิก ครับเอาฟังก์ชัน if มาใส่ ถ้า quiz number เนี่ยนะครับเท่ากับ1ให้ทำข้อที่1ถูกไหมฮะ quiz number นะครับไปที่ my definition นะครับถ้า quiz number เท่ากับ1เดี๋ยวเราเอามาวางไว้ก่อน ครับตรงนี้ ก็ให้ใส่เท่ากับ มันจะลากตัว เท่ากับมาวางนะครับถ้า quiz number เท่ากับ1ให้ทำ quiz number 1 ให้เรียกใช้ฟังก์ชัน quiz number 1นะ งั้นก็ quiz number 1 แล้วก็มาวาง ขณะเดียวกันนะครับ เมื่อ เป็นข้อที่2ข้อที่2นะฮะ ข้อที่2ก็ จะใช้ ลักษณะเดียวกัน Ctrl C Ctrl V ซะเลย แต่ตรงนี้เปลี่ยนเป็นเลข2ครับ ต้องเอา quiz number 1 มาใส่ ไหนนะ quiz number 1อ๋อผมลากมาวางผิดอันครับ ก็วางไปก่อน มีอยู่ 4 ตัว มี 4 ข้อนะ ตอนนี้ข้อที่ 3มีข้อที่ 4 โอเค จากนั้นก็อันนี้ข้อที่ 1 นะครับ ก็ให้ทำ quiz number 1 ครับ ข้อที่ 2 number 2 ข้อที่ 3 ก็ number 3 ก็เอามาลากมาต่อ ข้อที่ 4 ก็ quiz number 4 โอเค ได้แล้วนะฮะก็คือเมื่อ ปุ่มถูกกดนะครับ ก็จะเข้ามาเช็คว่าตอนนี้ ตัว quiz number เนี่ยเป็นข้อที่เท่าไหร่นะครับ มันก็จะเข้ามาตรวจสอบ ครับ เอาละเดี๋ยวผมพักนี่ไปฝั่งนี้ก่อนดีกว่า ข้อสอบเรา จะไม่เจอ ครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม ใดปุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับ จะต้อง ทำการเพิ่ม quiz number เป็นข้อที่2นะ เพิ่ม ตัว quiz number เป็นข้อที่ 2 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะสร้าง procedure ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะไปที่ gen quiz เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือให้ตรวจสอบ ค่าต่างๆ เอามาเก็บไว้ฝั่งข้างขวาก่อน ครับเมื่อเรากดปุ่ม A นะ A button เมื่อถูกคลิก ครับ ให้ทำการ เพิ่ม quiz number นะ เป็นบวกเพิ่มอีกหนึ่ง ถูกไหมครับ งั้น quiz number จะต้อง เท่ากับ ไม่ใช่ บวกดีกว่า ใช้เครื่องหมายบวก ครับ quiz number เท่ากับ quiz number บวก 1ครับแล้วก็ คล้ายเดิมครับคือเรียกฟังก์ชัน genquiz มา สมมุติเราอยู่ที่ 1 นะครับ พอเรากดตัว A เนี่ยครับปุ่ม A เนี่ยครับ มันจะบวกเพิ่มไปเป็น 2 เดี๋ยวเราเช็คดูอีกทีนะครับ watch ตอนนี้เพิ่มไปเป็น 2 แล้ว ครับ กดอีกครั้งหนึ่งครับจะเป็น 3 เห็นไหมฮะ ครับ เสร็จแล้ว ก็ เรียกใช้ฟังก์ชัน gen quiz ครับ gen quiz มาปึ๊บ โอเค จากนั้นก็ อันนี้ปุ่ม A นะฮะต่อไปปุ่ม B ก็คล้ายๆกัน B เมื่อถูกคลิก C เมื่อถูกคลิก และ D เมื่อถูกคลิก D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  เมื่อถูกคลิกจะมีลักษณะการทำงานคล้ายๆกัน ก็คือให้บวกเพิ่ม ไป หนึ่งค่า แล้วก็ให้ไป ตรวจสอบว่าเอา ข้อสอบข้อไหน เมื่อมันถูก เรียกใช้ลักษณะคล้ายๆกันเราก็ทำ procedure ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะ ให้งานเราง่ายขึ้นครับ procedure นี้ก็ตั้งชื่อว่าเป็น make quiz แล้วกัน ครับก็จะเริ่มซับซ้อนขึ้นนะครับ กระบวนการคิดเราก็จะ ต่อขยายขึ้น เพื่อให้งานเราง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะ ปุ่ม A เมื่อ A คลิก A ถูกคลิกนะครับ ก็ให้ได้ใช้ฟังก์ชัน procedure my quiz my make quiz นะ ปึ๊บ ปุ่ม B นะฮะก็เหมือนกันเลยครับ ก็ได้ใช้ make quiz เหมือนกัน ง่ายแล้วครับ ตอนนี้ก็คือ เรียกใช้ตัวเดียวกันนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวชุดนี้มาทั้งหมดเลย ครับก็ make quiz มา โอเค นะเมื่อ A ถูกคลิกก็ เรียกมาเหมือนกัน ผลคือ ตอนนี้เป็น 3 แล้วนะฮะ พอกดซักตัวดอเด็ก ตัวนี้เป็น 4 แต่เนื่องจากว่า ตัวข้อสอบเราเนี่ยเป็นชุดเดียวกันนะเราก็เลยยังไม่เห็นผล งั้นเวลาถ้าจะให้เห็นผลยังไงเนี่ยก็ต้องไปแก้ข้อสอบ แก้ข้อสอบอีกทีเดี๋ยว ค่อยว่ากัน อีก ข้อสังเกตหนึ่งนะครับ เมื่อเรา เรียก start quiz button มาครั้งแรกนะครับ จะต้องกำหนดค่า quiz number ให้มีค่าเท่ากับ 1 ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกำหนดไว้ที่ ตัวนี้ก่อนเลยนะ my definition กำหนด quiz number เท่ากับ เอาหนึ่งมาใส่เลยดีกว่า ครับเปิดมาครั้งแรกให้ quiz number เป็นข้อหนึ่งก็คือให้ข้อหนึ่งแสดง ครับจากนั้นก็พอกด ตัวอื่นๆนะพอกดตัวอื่นก็จะ เอา ข้อสอบจากพวกต่างๆพวกนี้นะครับเอามาวางนะ เสร็จแล้วเราก็จะไปแก้ข้อสอบกันตอนนี้ เอาเป็นข้อหนึ่งเราแก้ไปแล้วนะฮะข้อ2ต่อ ข้อ2เราแก้ วางนี่แล้วกัน ข้อ2นะครับก็เอา จากกอไก่นะฮะ มาทิ้งก่อน กอไก่ไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเอา quiz จอจาน label มาวาง จอจาน label text มาวาง ส่วน choice เราก็สลับกันไปสลับกันมา สมมติสลับตัวนี้2ตัว จบนะข้อที่2ต่อไปทำข้อที่3จอจานไปแล้วก็ดอเด็ก นะเอาดอเด็กมาวาง Q ดอเด็ก label นะครับ ก็มาวางต่อ ครับสลับช้อยกันนิดนึง เอาละสลับช้อยไป เรียบร้อย สำหรับข้อ4 Q กอไก่ label text นะเราไม่เอาลากไปทิ้งถังขยะ สุดท้ายเป็นต่อเต่า label text นี่เอามาปล่อย วิธีเดิมครับก็คือสลับช้อย สักหน่อย โอเคได้แล้ว ครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการ ทำงานนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูผลเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนิดนึงนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ครับเมื่อปุ่ม start ถูก กดนะก็ จะ set quiz number ก็คือตั้งค่าข้อเนี่ยเป็นข้อที่1ครับก็จะปิดสกรีนอย่างที่อธิบายมาแล้วนะครับ เรียกใช้ฟังก์ชัน gen quiz นะ gen quiz ก็คือ ให้แสดงข้อ นะครับ ถ้ามีค่าเท่ากับ 1 นะครับ ก็ให้แสดง quiz number 1 ก็คือแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เมื่อเราตั้ง quiz number เป็น 1 เนี่ย เมื่อเรียกฟังก์ชัน gen quiz มันจะต้องนำข้อ 1 เอามาแสดงในลักษณะนี้ ครับแต่ถ้าเมื่อใดที่เราเรียกข้อ เมื่อกดดอเด็ก A B C D เนี่ยนะครับ มันจะทำการเพิ่ม มันจะทำการเรียกฟังก์ชัน make quiz ฟังก์ชัน make quiz ใช้ทำอะไร ฟังก์ชัน make quiz ก็คือฟังก์ชันที่ใช้ในการ บวกค่าเพิ่มนะบวกค่า quiz number เพิ่มอีกหนึ่งค่า แล้วก็เรียก procedure gen quiz เหมือนเดิมนะฮะตัว gen quiz เอง เมื่อถูกเรียกมันก็จะทำการตรวจสอบ เช่น ตอนนี้อยู่ ตอนที่เปิดมาครั้งแรกอยู่หมายเลข1เป็นข้อสอบข้อที่1นะครับ พอกด ปุ่ม A สัก A นะฮะ มันก็จะบวกเพิ่มไปเป็น2นะครับพอเรียก gen quiz ซ้ำนะก็จะเป็น ข้อที่2นะครับ ก็เรียกใช้ quiz number 2ครับข้อ 3 ก็ทำในลักษณะเดียวกัน อันนี้คือหลักการทำงานของ ตัว โปรแกรมของเรา นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกัน ข้อ 5 ข้อ 6 เราข้ามไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาเช็คมาตรวจสอบความผิดพลาดของโปรแกรมอีกทีหนึ่ง เราก็ เรียกใช้ emulator อีกครั้งหนึ่ง ครับกลับมาอยู่ที่ start screen ของเรา อาจจะเห็นว่า quiz number เป็น 1 ตอนนี้ ผลจากการที่ เป็น quiz initial ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว เมื่อเรากด ปุ่ม start มันก็จะเรียกใช้งาน ฟังก์ชันต่างๆ ที่กำหนดให้ นะ อย่างแรกเลยไป gen quiz ก็คือเอาข้อสอบมาใส่ ดูนะครับ เริ่มทำแบบทดสอบ ตอนนี้ choice ของเราหรือ ข้อนะครับก็ยังอยู่ข้อที่1นะครับก็จะเอา ผลจากการ gen quiz นะก็ เรียกใช้นะครับ ก็คือ quiz number เป็น 1 นะครับ ก็เรียก quiz number 1 นะก็คือตัวนี้ก็จะเรียกมาใช้งาน เป็นข้อสอบข้อที่ 1 ครับ เสร็จแล้วเมื่อเรากดดอเด็กนะเมื่อเรากดดอเด็ก สมมติดอเด็กนี่คือปุ่ม A นะครับ เราก็ไปดูนะ ปุ่ม A ของเรานะฮะก็จะเรียกใช้ฟังก์ชัน make quiz make quiz ใช้ทำอะไร เอาล่ะ make quiz ก็คือใช้ในการ บวกค่าเพิ่ม บวก ตัวเลือกตัวที่ 1 เพิ่มนะ เมื่อบวกเพิ่มไปนะครับ ก็จะเป็น2แล้วก็ย้อนกลับมาเรียก gen quiz ใหม่ เพื่อที่จะ ตรวจสอบว่าข้อที่ กำลังทำงานเนี่ยเป็นข้อที่เท่าไหร่นะถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นข้อที่2ขณะเดียวกันนะครับ ตัว ปุ่ม B button C button D button ก็จะใช้ เรียกเข้ามาในฟังก์ชัน gen ฟังก์ชัน make quiz เหมือนกันเพื่อให้บวกค่าเพิ่มไป นะผลของการทำงานก็คืออย่างนี้นะ ข้อที่2นะเห็นไหมฮะเพิ่มเป็นข้อที่ 2 ตัวนี้จะเป็นจอจานแล้ว choice และโจทย์เราเปลี่ยนไป เห็นไหมฮะ2ตัวนี้ข้อที่ 1 เรายังไม่ได้จัดการกับตรงนี้เดี๋ยวเราจะมา แก้ไขอีกทีหนึ่งนะ ให้ดูไว้ว่าตัวนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ลองกดตัว ต่อเต่านะต่อเต่าก็คือ C นะฮะตัว C C button 1 A B C D นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเป็นข้อที่3ดอเด็ก จริงไหมนะฮะก็ข้อที่3นะ quiz number 3ลองล่างมาดู ว่าเรากำหนด เนี่ยฮะดอเด็กใช่ไหมครับตัวอักษรดอเด็กอ่านว่าอย่างไรนะฮะ ลักษณะนี้ ครับ และ สุดท้ายครับสุดท้ายเราก็ กดอีกทีหนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ต่อเต่า ครับอยู่ที่ต่อเต่า ต่อเต่าเรียบร้อยนะครับทีนี้เมื่อถึงต่อเต่าเนี่ยควรจะเป็นข้อสุดท้ายข้อที่4ถูกไหมฮะ งั้นข้อที่4ปุ๊บพอเรากดอีกครั้งหนึ่งควรจะไปที่ end screen แล้วก็สรุปจบ นะซึ่ง คงจะต้องพักไว้ก่อนสำหรับบทนี้นะครับ เราจะมาพบกันในบทต่อไปซึ่ง เกี่ยวกับการให้คะแนนนะครับการเก็บคะแนนของ ผู้ใช้งานนะ และก็ ตรวจสอบว่าเป็นข้อสุดท้ายหรือไม่ สำหรับ ในตอนนี้ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ